กุยอีนีทอจัง บทสวดมนต์กุยอีมีทอจัง บทสวดมนต์จีนสรรเสริญพระอมิตภพุทธเจ้าหลอยฮุกหน้าแปดสิบสอง ไกเซากุยอีอมีทอฟู กีซิ่วกุยอีอนีทอฮุก กีก็คือการตรวจตรวจสอบ ซิ่วก็คือศีรษะเรานี่แหละเสียน ถ้าสองตัวนี้รวมกันกีซิ่วก็คือ การโค้งคำนับการขออภิวาท กุยอีกุยอีคือสรณะการมอบถวายกายใจไปพึ่ง ไปพึ่งอะไรไปพึ่งอนีทอหุพระอมิตภาพุทธเจ้า ซือยงหงต่อ สี่หงวงหงต่อ สี่หงวงหงต่อสี่คือสาบานการให้คำสัตย์หงวงคือความปรารถนาการตั้งจิตปรารถนา สองตัวนี้รวมกันสี่หงวงก็คือการตั้งสัตยาธิฐาน ตั้งมหาตั้งปณิธานนั่นเองฮง ฮงแปลว่ากว้างขวางไพศาลตอแปลว่ามากมาย พระอมิตภะทรงตั้งสัตยาธิฐาน หรือทรงตั้งปณิธานอันกว้างขวางมากมาย กวางตูจงเซงชูในหอกกวางโตเจงแซชุกไหนฮอ กว้างคือกว้างกว้างขวาง โตก็คือการข้ามจากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่ง เจงแซคือสรรพสัตว์หมู่ชนพวกเรานี่แหละ ชุกก็คือออกจากไหนฮอ คือทำอะไรได้ทำอย่างไร คือ ออกจากความหลงความทุกข์ความมืดมนแปดด้าน หาทางออกไม่เจอ ให้ได้ออกมาข้ามสู่ฝั่งพระนิพพานอย่างกว้างขวางไม่มีประมาณ เมียงเกียงงิมลอ มิต้องประสบพบพญายมราชเมียงเกียงงิมลอ เมียงเกียงเหงียมลอ ก็คือการที่วิญไม่ต้องพบพญายมราชการที่วิญญาณผู้ตายเนี่ย ถูกควบคุม ไปพบพญายมราชเพื่อตัดสินบาปบุญ เพราะเหตุใดก็เพราะเหตุว่าตอนที่มีชีวิตอยู่เนี่ย เขาทั้งหลายเหล่านั้นสร้างทั้งบุญ สร้างทั้งบุญทั้งบาปไว้ แต่พวกเราถ้าเรายึดมั่นเราถือศีลสวดมนต์บำเพ็ญปฏิบัติตลอดตามพระธรรมที่ถูกต้องอย่างมั่นคงสม่ำเสมอแล้ว ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่า จะมีราชรถสวรรค์เป็นกระบวนมารองรับมารับเรา หรือจะมีพระแม่กวนอิมมารับ หรือจะมีพระอมิตภะพุทธเจ้ามารับ หรือจะมีดอกบัวมารับต่างๆนี้เป็นต้น แล้วแต่การตั้งจิตปรารถนา และการบำเพ็ญของแต่ละท่านเอง ซือซือนิมฟู สีสีสีซีเหนียงฮุก สีซี คือทุกเวลาทุกขณะจิต เหนียมฮุก คือ หากได้ท่องบนระลึกถึงพระอมิตภะในใจตลอดเวลาแล้วไซ เยามอซัวกัว อูเหมาะชอก๋วย อูก็คือมี เหมาะก็คือสิ่งเหมาะอะไรก็ตาม ชอก็คือสิ่งที่ผิดพลาดไปแล้วทำเลวทรามไปแล้ว กวยก็คือผ่านพ้นไปแล้วล่วงไปแล้วข้ามไปแล้ว พระพระอมิตภะจะมาช่วยเหลือท่านให้ข้ามพ้นบาปอกุศลทั้งปวงที่ท่านเคยก่อมาเคยสร้างมาในอดีต เตาซีฟันปุกทุยตี เก้าไซหึงปุกทอตีเกาหมายว่าไกล ไซหึงคือสุขาวดีพุทธเกษตรทางทิศตะวันตกปุกทอตีเป็นแดนที่ไม่มีวันเสื่อมถอย คือท่านจะมานำพา ไปแดนสุขาวดีพุทธเกษตร เบื้องทิศตะวันตก อันเป็นแดนบรมสุขอันอมตะ ไม่มีการเสื่อมถอย เซียวเยาควายหลก เซียวเอี้ยวควายหลัก เซียวเอี้ยวก็คือการเที่ยวเตร็ดเตร่อย่างสบายอกสบายใจ ควายลักคือการมีความสุขคือได้ไปเที่ยวเตร็ดเตร่อย่างมีความสุข ยกเลินกุยอีอมีทอฝู เหยียบนั่งกุยอีอนีถอฮุก เหยียบนั่งคือหากชนใดหากใครก็แล้วแต่ กุยอีคือมอบกายถวายชีวิตถึงพระอมิตภะเป็นสรณะที่พึ่งแล้ว ก็คือการปฏิบัติบำเพ็ญตามที่ท่านสั่งสอนแล้ว ปุกตุยติมหอ ปุกตุยติมหอ ปุกก็คือไม่ ตุยก็คือการตกการหล่นการล่วง ติมก็คือการจม จมน้ำ ฮอก็คือแม่น้ำนาที มิต้องตกสู่ มิต้องตกลงสู่ทุกนาที คือทะเลแห่งความทุกข์นั่นเอง ขอบคุณครับ